Hello Thailand.
我都挂招呼。
សុំបអាទំនប់ទឹកយៈនៅថៃហ្នឹងបាក់យប់ហ្នឹងបានអត់បាក់ថ្ងៃហ្នឹងបានអត់ព្រោះមានអារម្មណ៍ថាថៃពេលនេះវាអត់សូវគ្រប់ទឹកខ្លាំងអញ្ចឹងសូមមេត្តាណាសូមក្រសួងកម្មពៀជួយចេញធ្វើការផងសូមឲ្យយប់ហ្នឹងបាក់ទំនប់ទឹកថៃហ្នឹងផងណាចាសូមអរគុណបាក់យប់ហ្នឹងទៅណាបាក់យប់ហ្នឹងទៅខ្ញុំសូមសំពះនេះខ្ញុំសូមអុជធូបទៀតនេះសូមឲ្យបាក់យប់ហ្នឹងទៅ
จัดเลยพี่น้องเนี่ย เขื่อนน้ำมันนี่เอาไว้ทำไม ยิงให้แตกให้มันตายให้หมดซะ ไอ้พวกไทยสยาม อย่าให้มันอยู่ในโลกนี้ จัดไปเลย ยิงแตกเลย เขื่อนน้ำมันเนี่ย มีกี่จุดล่ะ จัดเลย
โอ้โห นะครับท่านผู้ชม แพ้แล้วพาลจริงๆครับ นี่คือส่อให้เห็นถึง DNA ความชั่วนะครับของคนเขมรนะครับ แพ้แล้วพาลนะครับ ล่าสุดนะครับ อินฟลูเขมรออกมาทำคลิปนะครับ ให้ทหารเขมรโจมตีเขื่อนนะครับ เขื่อนภูมิพลนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทย แล้วก็เป็นเขื่อนที่อยู่ใกล้บริเวณชายแดนนะครับผู้ชมนะ อยู่ที่จังหวัดตราดนะครับนะ ซึ่งเขื่อนนี้ก็เป็นเขื่อนที่ปกติแล้วก็ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะท่านผู้ชมนะ ก็ซึ่งว่าเขื่อนกับการโจมตีการทหารเนี่ยมันคนละเรื่องกัน นี่แสดงให้เห็นถึงเขาเรียกว่าส่อเงาของ DNA ชั่วท่านผู้ชมนะ ซึ่งถ้าไม่ใช่ DNA ชั่วจริงๆนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ไม่สามารถที่จะมีแนวคิดแบบนี้ได้ บอกให้โจมตีเลยโจมตีเลยให้น้ำท่วม ถ้าแบบนั้นเนี่ย ถ้ามันเขาเรียกว่าถ้าคุณทำจริงหรือว่าคลิปนี้นะถึงหูฮุนเซนหรือว่าถึงหูคนไทย บ่าวยอดจะให้คนไทยแชร์ด่วนว่าสิ่งนี้ครับนะมันใช่สิ่งที่จะยุยงสิ่งที่จะทำไหม ถ้าไม่ชั่วจริงๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าโจมตีเขื่อนนะครับ มันก็จบเห่เลยนะท่านผู้ชมนะ ถือว่ามันก็มีผลกระทบเสียหาย แล้วสมมติว่าประเทศไทยนะครับ เขาอยากทำร้ายเขมรจริงๆนะครับ บ่าวยอดเชื่อว่าเละเป็นโจ๊กกว่านี้แน่นอน แต่นี่คือเขาก็ทำตามอนุสัญญาต่างๆนะครับ พื้นที่ตรงไหนที่มี BM จรวดหลายลำกล้องเนี่ย BM 21เนี่ยครับ เขมรเนี่ย ยิงเข้ามา เพราะฉะนั้นประเทศไทยเขาก็โจมตีในจุดๆนั้น หรือว่ามีอาวุธหนักชิ้นไหน หรือว่าพื้นที่ตรงไหนที่มี กองกำลังพลทหารเขมรเนี่ย มีเยอะนะครับ เขาก็จะจุดนั้นที่เป็นจุดสำคัญ ในบ่อนคาสิโนนะครับ มันมีฐานทัพทหารเขมรอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาก็เลือกที่จะโจมตีตรงนั้นนะครับ อย่างตึกร้างนะครับ เขาเลือกที่จะโจมตีเนี่ยตึกร้างไม่ใช่ตึกที่มีคนพลุกพล่านนะครับนะ เป็นตึกร้างที่ คาดว่าจะเป็น เมืองสแกมเมอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลือกโจมตีเฉพาะจุดจุดนั้น แล้วก็มีกำลังพลทหารนะครับ พอเข้าไปตรวจสอบดูก็มีพลทหารเขมรตุยจริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบว่ามั่วซั่ว แต่นี่คือบ่าวยอดได้เห็นถึง ลักษณะแนวคิดแบบนี้นะครับ ที่จะ อยากให้ทหารเนี่ยครับ โจมตีเขื่อน ภูมิพลนะครับ ซึ่งว่าเป็นเขื่อนไทยนี่แหละครับ เป็นเขื่อนที่ใหญ่ แน่นอนว่า สมมุตินะครับ ถ้าโจมตีนะครับ มันก็มีผลกระทบแน่ๆแหละกับคนไทยนะครับ แล้วคนเขมร จะรอดไหมนะครับ เพราะพื้นที่ตรงนั้นก็ มันไม่ได้ไกลมากจากเขมร แล้วคนไทยก็เสียหายไม่เดือดร้อน แต่เพราะที่นี่ทั้งนั้น คือถ้าคนมีสติปัญญาดี ถ้าคนไม่ใช่ DNA ชั่วจริงๆ เขาคงไม่สามารถที่จะ ทำได้ เขาคงไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า มีแนวคิดแบบนี้ได้ คือ DNA เนี่ย นะครับ ต่อให้คุณจะไปที่ไหนนะครับ ไปอยู่อเมริกา ไปอยู่ยุโรปนะครับ ไปอยู่ ญี่ปุ่นเกาหลี อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ แม้กระทั่งมาไทย DNA เนี่ย มันจะอยู่คงอยู่ในตัวบุคคลนะครับ มันจะมีความชั่วและความเค็มอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งคนลาวนะครับ อยู่ไทย อยู่ลาว เขาก็รักประเทศไทยนะครับ เขาก็รักประเทศไทย ถึงแม้ว่า บางคนนะครับ คนลาวบางคนอาจจะไม่ชอบประเทศไทยนะครับ แต่บ่าวยอดพูดได้เลยว่า หนึ่งในนั้นนะครับ ที่ไม่ชอบประเทศไทย ไม่มีบ่าวยอดแน่นอนนะครับ บ่าวยอดพร้อมที่จะ ปกป้องนะครับ พร้อมที่จะ พูดเต็มที่นะครับ เพื่อประเทศไทย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ แสดงให้เห็นจุดยืนของบ่าวยอดชัดเจนนะครับ ว่าบ่าวยอด ทำทุกคลิปนะครับ ก็ ล้วนแต่นำเสนอเรื่องราวของประเทศไทย เรื่องราวดีๆของประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากให้บ่าวยอดเป็นกลางที่สุดนะครับ บ่าวยอดพูดแล้ว no นะครับ เข้าข้างประเทศไทยล้วนๆนะครับ บ่าวยอดพูดแบบนี้เลย ยิ่งได้เห็นจากพฤติกรรมนะครับ ของคนเขมรแบบนี้นะ ยิ่งไม่มีเลยนะผู้ชมนะ ยิ่งไม่มีเลยที่จะให้บ่าวยอดมีความศรัทธาแล้วก็มีความที่จะประนีประนอมนะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในการโจมตีทุกรอบนะ บ่อนคาสิโนร้างนะครับ นะตรงนั้นก็จะมีตึกแล้วก็บ่อนคาสิโนร้างแล้วก็จะเขาสำรวจแล้วว่าเขามีเรดาร์จับตัวแล้วว่าตรงนั้น GPS ตรงนั้นน่ะ มันมี นะครับ ไอ้ คลังอาวุธนะครับ BM21 ของเขมรเขาตรวจสอบดูแล้วแต่พอตรงนี้ตรงนั้นพอรู้ว่าจะสู้ไม่ได้นะครับกลับใช้วิธีสกปรกนะครับ อยากให้ ยิงใส่เขื่อนนะท่านผู้ชมนั่นคือ นะมันเป็น ยุแบบว่า ให้มันหนักกว่าเดิมซึ่งถ้ามีเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆบ่าวยอดเชื่อว่าแม้แต่บ้านฮุนเซนนะ มันก็ อาจจะไม่เหลือนะท่านผู้ชม ซึ่งแล้วใครเดือดร้อนทีนี้ประชาชนไม่ใช่แค่ทหารนะครับนะ ไม่ใช่แค่ทหารแล้วนะครับ ก็จะลามถึงประชาชนนะครับที่ อยากได้นะครับที่อยากได้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็ไม่ใช่แค่ทหารแล้วนะบ่าวยอดเชื่อว่าไม่ใช่แค่ทหารแล้วมันน่าจะ ทั้งหมดเลยท่านผู้ชม นะซึ่งบ่าวยอดได้เห็นแล้วคือโอ้โหนะครับนะ นี่แหละท่านผู้ชมนะ คือพูดเยอะนะครับแล้วก็ ทำไม่ได้นั่นคือคนเขมรท่านผู้ชมแต่พูดน้อยนะครับนั่นคือคนไทยนะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวยอดขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม สวัสดีครับ